สวัสดีครับท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับกับแสงแดดที่ ขอบคุณจริงๆครับกับเวลาดีๆอย่างนี้อากาศดีมากๆในช่วงหลายวันที่ผ่านมาหลังจากที่ผม อยากจะนำรถ Harley Davidson ที่ผมทำเคลือบแก้วเสร็จเนี่ยมารีวิวกลางแดดให้ดูเพราะว่าทั้งสองคันนะครับมีความสวยงามที่แตกต่างกันในส่วนของคันหนึงนะฮะเป็นส่วนของสีพิเศษ Snake Venom อีกคันหนึ่งนะครับเป็นสี Limited เหมือนกันเป็น CVO ปี 2020 จะบอกว่าสวยทั้งคู่ และเวลานี้มาก็มาเข้ามาถึงนะฮะ อากาศดีมากๆ แล้วผมอยากจะให้ดูพร้อมๆกันนะ ก็เป็นอะไรที่อลังการพอสมควร เพราะว่าในร้านตอนนี้จะมีฮาร์เลย์มาทั้ง3คันนะครับ อีกสักครู่หนึ่งก็จะมาอีกคันหนึ่งเพราะนั้นผมจะขอไลฟ์สด นะครับเพื่อโชว์งานความสวยงามของฮาร์เลย์2คันก่อนเราเริ่มจากคันแรกก่อนแล้วกันนะคันที่เห็นอยู่ตรงนี้ผมขอกลับเป็นกล้องหลังนะครับกับรถ Harley Davidson นะครับตัวนี้เป็นตัว Road Glide นะครับเป็นปี 2021 ตัวเครื่อง 114 Ci หรือประมาณ 1,700 นะครับ สีคันนี้เป็นสีพิเศษนะครับที่ท่านเห็นอยู่นะตอนนี้จะเห็นเป็นสีออกเขียวๆหน่อยแต่บางมุมเนี่ยจะเห็นเป็นสีม่วงอย่างที่ในห้องให้เห็นนะครับตัวนี้นะครับสวยมากๆจริงๆแล้วก็คันนี้นะเคลือบแก้วใน step super coat นะครับ super coat คือทำทั้งหมด4 coat นะครับทั้งคู่เลยแต่คันนี้นะครับอย่างที่ผมบอกนะเป็นสีพิเศษแล้วจะออกที่สวยงามมากๆในมุมนึงนะจะเห็นเป็นสีเขียวอีกมุมนึงจะเห็นเป็นสีม่วงเป็นสีพิเศษที่ออกมาจากโรงงานนะครับไม่ได้ทำเองไม่ได้ custom นะฮะแต่ว่าเป็น custom by Harley Davidson Paint เห็นไหมครับสำหรับคันนี้ Snake Venom นะครับออกมาได้สวยใสน่าขับเลยทีเดียวนะครับในตัวเครื่องก็คือ 114 Ci นะครับก็คือตัวนี้ตัวล้อแม็กเนี่ยเป็นซี่ๆอย่างนี้เลยนะครับโอ้อลังการอย่างนี้เลยนะครับ ซี่เยอะมากๆแล้วถ้าเป็นปี 2021 ซี่เยอะกว่านี้โอเคนะถ้าเป็นตัว CVO นะนี่คันนี้สวยมากๆรถคันนี้เป็น2021นะครับออกมาได้สวยขนาดนี้นะฮะนี่พามาดูกลางแดดนะครับสะใจขนาดนี้ชอบไหมนะครับสีสันสวยงามๆมากๆครับกับสี Snake Venom มันออกเขียวอ่ะเหมือนปีกแมงทับทิมอ่ะนะครับก็จะออกมาอย่างที่ท่านเห็นนะตอนนี้ สวยจริงเห็นไหมครับ พามาดูกันโดยรอบคลิปนี้อาจจะยาวนิดหน่อยนะครับอยากจะให้ดูกันแบบ ชัดๆนานๆนะสำหรับใครที่เป็นสาวก Harley Davidson ตอนนี้มี Road Glide มาอยู่หน้าร้านเราแล้ว2คันพร้อมกันแล้วก็2คันนี้เป็นเพื่อนกันด้วยนะครับไม่ใช่เจ้าของเดียวกันนะแต่เป็นเพื่อนกันนะครับก็คันหนึ่งของพี่โต้งคันหนึ่งของพี่ดุ๊กบอกไว้เลยนะครับขอบคุณท่านพี่ทั้งสองมากๆครับคันหนึ่งไม่ได้มาใกล้ๆนะไม่อยู่แถวนี้นะครับคันหนึ่งอยู่บางนาคันหนึ่งอยู่ในกรุงเทพนะครับโอเคสำหรับคันนี้ Snake Venom พาดูความสวยงามนะครับ ส่งความสุขนะครับให้กับทุกคนได้เรียบร้อยแล้วมาดูกันอีกหนึ่งคันสำหรับ คันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่สวยงามไม่แพ้กันกับรถ คันนี้จะเป็นในส่วนของ Road Glide CVO ปี 2020 สังเกตง่ายๆเลยสังเกตจากไกลๆเลยนะครับเห็นนะคุณจะเห็นตรงฝาเครื่องจะเห็นเป็นสีแดงตรงฝาเครื่องบริเวณเนี้ยสีแดงนะครับก็คือ CVO กับอีกอันนึงก็คือ 117 CI นี่เป็น 117 แล้วจะเป็น 114 แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่แตกต่างคำว่า CVO ก็คือตรงชิ้นนี้ นี่ชิ้นนี้เห็นปะจะมีชิ้นอก ที่คันโน้นไม่มีเห็นไหมครับแต่ก็สามารถซื้อแต่งได้แต่สิ่งที่ไม่สามารถซื้อแต่งได้คือเครื่องนะครับถ้าจะซื้อเครื่องมาแต่งก็ซื้อรถเลยดีกว่า คันนี้อยู่ที่ราคาประมาณ2.8 ล้านคันนั้นอยู่ที่ประมาณล้านปลายเลยนะบางถ้าเป็นออกศูนย์ก็ประมาณ2 ล้านมั้งนะครับคันนี้รถ CVO หรือเครื่องประมาณ 1,900 cc นั่นเอง 117 CI นะคิดเป็น cubic นะครับคันนี้จะมีลำโพงในซับวูฟเฟอร์อยู่ข้างหลังด้วยนะครับกับรถที่ทำการเคลือบแก้วสเต็ป Super Coat นะครับไม่เงาได้ไงนะครับมาโชว์กลางแดดอย่างนี้จะบอกได้เลยว่าสวยจัดจริงๆนะไม่แพ้กันนะครับแบบสุดๆนะครับคันนี้ก็ขี่ กำลังจะเยอะหน่อยแต่ก็จะมีน้ำหนักที่ค่อนข้างเยอะน้ำหนักผมไม่แน่ใจน่าจะเป็นทั้งตัวเครื่องและตัวกระเป๋าด้วยแต่เวลากระเป๋าออกก็ยังหนักอยู่นะแต่ว่าคันนู้นอาจจะเบากว่าจะเห็นได้ชัดเลยจะเบากว่าเห็นได้ชัดเลยดูมิติทั้งคู่ก็ไม่แตกต่างกันอ๋อมีอีกสิ่งหนึ่งที่ไม่เหมือนคือก็คือไฟเลี้ยวไฟท้ายเห็นปะไฟท้ายคันนั้นจะเป็นกลมๆคันนี้จะอยู่ข้างๆข้างล่างเลยโอเคเข้าใจ อย่างนี้นี่เองนะฮะเราพามาดูกันโดยรอบนะครับในตัวเครื่องนะครับ เอาดูครับตัวในส่วนของตัวคันนี้นะครับตัวเครื่องตัวเสื้อของเขาเนี่ยตรงนี้จะดูมันๆหน่อย เนี่ยมันจะไม่สากเหมือนกับรถตัว114นะครับไอ้117แล้วก็ตัวกรองอากาศก็จะมาอย่างนี้อยู่แล้วนะครับไม่ได้ของแต่งนะเป็นของที่ออกมาจากโรงงานนะครับ สวยงามไหมสวยงามมากๆครับกับรถ Harley Davidson CVO คันนี้เป็น Road Glide ทั้งคู่นะครับแต่ว่าคันหนึงเป็น CVO อีกคันหนึงเป็นสีพิเศษนะครับปีอันนั้นปี 2020 อันนี้ปี 2021 นะครับปี 2021 คันนี้เลยนะข้างล่างใต้เบาะเขาจะเขียนปีไว้ที่คัสซีเลยนะครับนี่แต่ฝั่งนี้จะเป็นกรองอันนี้กรองเดิมนะกรองเดิมจากโรงงานมันจะมาออกมาเป็นลักษณะอย่างนี้เห็นว่าตัวเครื่องจะไม่เหมือนกันตัวเสื้อเครื่องตัวนี้จะสากกว่าอันนู้นจะออกดูมันเงากว่านะครับ สวยงามจริงทั้งสองคันมีการเปลี่ยนท่อมาแล้วนะครับเพราะว่าท่อเดิมมันจะไม่ใช่สีอย่างนี้ สวยงามจริงๆนะฮะ อันนี้ก็ขอขอบพระคุณนะครับท่านเจ้าของรถมากๆนี่เป็นการไลฟ์สดส่งงานนะครับอยากจะส่งงานอย่างนี้มาตั้งแต่ช่วงที่เสร็จใหม่ๆเลยแต่ว่าช่วงนั้นนะฝนตกทุกวันนะครับฝนตกจนไม่อยากจะจับเลยนะครับก็เป็นเรื่องปกตินะที่รถอย่างนี้นะฮะ ถ้าโดนฝนนี่น้ำนาไหลเลยอ่ะคือเช็ดทีนี่ล้างทั้งวันนะครับรถมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งผมจะล้างอยู่นี่ประมาณวันหนึ่งอ่ะถ้าเป็นรถมาอย่างนี้นะครับนี่มาวนดู Snake Venom เลยเห็นปะในมุมบางมุมจะเห็นเป็นสีม่วงๆนะครับเห็นปะ ถ้าคุณเห็นนะเห็นเหมือนผมปะเห็นเป็นสีม่วงๆครับซึ่งคันนี้ทำเป็น Super Coat เช่นกันสองคันทำ Super Coat หมดเลยนะครับ สวยจริงครับนี่สวยจริงๆ แต่ว่าคันนี้จะไม่มีอุ่นมือนะครับตัว CVO จะมีตัวอุ่นมืออยู่ตรงปลายนะครับ พามาดูกันรอบๆนะสวยงามมากๆครับ ตัวไฟท้ายข้างหลังจะไม่เหมือนกันระหว่าง CVO กับตัว ธรรมดาตัว 114 ปกตินะครับมันก็ไม่ธรรมดานะจะบอกว่ารถธรรมดามันไม่ธรรมดานะแล้วก็ตรงในส่วนของตรงนี้นะครับที่แตกต่างคือตรงลำโพงด้วยลำโพงซ้ายขวาเหมือนกัน แล้วก็ข้างหน้านี่ตรงบางถังตรงกลางถ้าเป็นคันโน้นจะไม่มีคำว่า CVO อยู่อันนี้จะมี CVO เลยเห็นไหม Custom Vehicle Operation นะครับแล้วก็ในส่วนของหน้าปัด เครื่องเสียงก็แตกต่างกันนะครับ ความสวยงามนะครับแต่ละคันไม่ธรรมดาจริงๆสวยมากๆครับ คันนี้อีกอย่างที่เห็นก็คือส่วนนี้แต่ส่วนนี้รู้สึกว่าจะหาซื้อได้นะไอชิ้นเนี้ยบางความร้อนนะครับใต้เป้าอ่ะแต่ตรงนี้ก็สามารถหาซื้อใส่ได้นะครับคันนี้จะไม่มีมาเห็นไหมครับแต่ว่าคันนี้เบากว่าเยอะ น้ำหนักนะแต่ว่าความแรงผมว่าคง น่าจะแตกต่างกันนะครับเพราะว่าเครื่องมันแตกต่างกันนั้น CVO โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะต้องขอขอบพระคุณ ท่านเจ้าของรถทั้งสองคนด้วยนะครับที่ให้ความกรุณาไว้วางใจมิกกี้นะครับเสกรถสวยมาเป็นผู้เสกรถสวยให้กับสองรถคันนี้นะครับให้ได้สวยงามเงาสะใจอย่างนี้ครับหลายๆคนนะถ้าได้เห็นตัวจริงนะรับรองว่าสุดจริงๆกับรถ CVO ทั้งสองคันคันนี้ครับรับรองว่าทั้งสองคนนี้จะไม่ได้ไปเที่ยวด้วยกันแล้วก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งที่มารับชมรับฟังกันตอนนี้นะครับวันนี้มิกกี้เสกรถสวยขอลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ